สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการดูยิงสัญญาณคลิปวิดีโอฟุตบอลขึ้นไปที่ทีวีนะครับเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะชอบดูวิดีดูคลิปวิดีโอฟุตบอลเนี่ยทาง iPad หรือทาง iPhone อยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่ปกติก็จะจอเล็กซึ่งคราวนี้ผมจะมีอุปกรณ์ตัวช่วย,ยตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็น o รา Nest M200S ที่เป็น Wi-Fi display stick ตัวนี้และครับตัวสีดำตัวเล็กๆตัวนี้ที่จะเอไปเสียบที่ตัวทีวีซึ่งหลังจากเสียบเ้วตัวนี้แล้วเนี่ยผมก็สามารถยินสัญญาณวิดีโอที่เป็นคลิปบอลผ่านทางแอร์เพยเนี่ฮะเราจะเห็นสัญ,ญลักษณ์ที่เป็นแอร์เพยตัวนี้ พอคลิกเสร็จปุ๊บตัวสัญญาณจะจะถูกวิ่งขึ้นเข้าไปที่ตัวทีวีนะครับเอาครับสัญญาณขึ้นมาละสัญญาณภาพตัวฟุตบอลก็จะเห็นแจ่มชัดตามซอสได้นึนระดับที่เป็นไฮเดฟิเนชันเลยครับ ซึ่งหลังจากที่ผมใช้เจ้าตัว Wi-Fi Display Stick ตัวนี้ทำให้การดูบอลอย่างผมันสนุกขึ้นเยอะเพราะดูได้มากกว่าจอเล็กๆอย่างของ iPad iPhone นี่ยครับดูตัวกันชัดๆตัว Crownnet M20s Wi-Fi Display Stick